คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Catalog herpa ประจำเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์ปี 2564 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในช่วงต้นปี 2564 เนี่ย herpa จะออกโมเดลรุ่นใหม่ๆออกมากี่รุ่นนะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอโฟกัสไปที่รถใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ข้างในเล่มก็ ในส่วนหน้าแรกก็จะเป็นพวกรถเล็กนะก็ออกมาหลายรุ่นนะครับ จะเป็นพวกรถ Audi นะหรือว่า Volkswagen เนี่ยที่เป็นรถตู้ นะครับ หน้าแรกๆเขาก็จะเป็นรถเล็กซะส่วนมากนะ ด้านล่าง 2 คันนี้นะครับก็จะเป็นรถ herpa mini kit นะอันนี้เราก็ต้องเอามาทำการประกอบเอง ต่อมาครับอีกหน้าหนึ่ง หน้านี้ก็ที่น่าสนใจก็จะเป็นรถดับเพลิงนะครับคันนี้นะจะเป็น MAN TGS นะฮะ รถดับเพลิงก็จะออกมา 2 รุ่นนะส่วนคันซ้ายมือก็จะเป็นMercedes-Benz Econic นะครับ โอเคครับเรามาดูหน้านี้กันดีกว่า สำหรับในหน้านี้นะครับถ้าเกิดเราสังเกตเนี่ย herpa ก็จะออกรถรุ่นใหม่ๆมาหลายรุ่นเลยนะผมก็จะขอพูดทีละรุ่นเลยเริ่มจากคันบนสุดซ้ายมือนะครับก็จะเป็น รถบรรทุก MAN TGS นะอันนี้จะเป็นรถเฮียบติดเครนนะครับด้านหลังก็จะเป็น hook lift นะครับถ้าเกิดเราสังเกต hook lift อันนี้ข้างบนนะครับก็จะเป็นตู้ของทางหน่วยดับเพลิงเขานะก็จะเป็นตู้ service นะครับที่เอาไว้ใส่เครื่องมือนะสำหรับรถคันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับต่อมาคันล่างอันนี้นะครับก็จะเป็นรถบรรทุกรถ dump นะรถ dump MAN TGS เป็นรถ 4x4 นะครับลากด้วยพ่วงตัวตู้อันนี้นะถ้าเป็นตู้สินค้า ต่อมาครับคันด้านล่างนะอันนี้ด้านล่างสุดก็จะเป็นหางพ่วงชานต่ำนะครับอันนี้ก็จะเป็นหางพ่วงสีเผานะหางพ่วงในลักษณะนี้ก็จะเอาไว้เล่นกับพวกรถบรรทุก10ล้อหรือ12ล้อนะครับถ้าเกิดใครมีรถบรรทุกอยู่แล้วเนี่ยอยากจะลากพ่วงเป็นชานต่ำอันนี้ก็น่าสนใจนะ ต่อมาครับ คันที่น่าสนใจก็จะเป็นคันนี้ครับรถดัมสีส้มนะอันนี้ก็จะเป็น MAN TGS Double N นะครับหัวจะเป็นหัวรุ่นใหม่ละจะเป็นรถบรรทุก12ล้อเป็นแบบ 8x4 นะเป็นรถดัม ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นหางพ่วงชานต่ำ จะเป็นหาง5เพลานะ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับหางอันนี้นะ สายก่อสร้างก็ควรมีเก็บเอาไว้นะครับเอาไว้เล่นกับพวก รถโมเดลที่เป็น HO Scale ก่อสร้าง เรามาดูหน้านี้กันนะครับคันที่น่าสนใจสุดเนี่ยน่าจะเป็นคันนี้นะอันนี้ก็จะเป็นหัวลาก Iveco นะครับลากด้วยหางชานต่ำนะ ด้านบนก็จะมีรถตัก Liebherr นะครับ Liebherr นี่รู้สึกจะเป็น Liebherr 580 นะอันนี้ก็ถือว่ามาเป็นแบบเซตเป็นรถบริษัทเลยนะครับราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ70 ยูโรนะก็ถือว่าราคาพอสมควรแต่ถ้าเกิดได้รถบริษัทที่แต่งมาหมดแล้วก็ถือว่าโอเคครับน่าสนใจ ต่อมาครับคันล่างนะ คันล่างสุดจะเป็นรถยกนะครับ จะเป็น Scania CR HD นะ ก็จะเป็นรถบริษัทเช่นกันนะครับ ความพิเศษก็คือเขาจะแต่งมาหมดแล้ว ตัวรถจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะให้ล้อโครเมียมดุมแดงมาให้แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นรถที่ซื้อมาแล้วเก็บสะสมได้เลยครับ ราคาค่าตัวคันนี้ก็อยู่ที่ 60 ยูโรนะครับ ก็ตอนนี้ค่าเงินยูโรเรา 1 ยูโรเท่ากับ 37 บาทนะ ก็ลองคูณดูครับ ต่อมานะ อันนี้ก็ด้านบนขวามือก็จะเป็นรถตัก Liebherr 580 นะครับ อันนี้จะเป็นลายบริษัทคัตเตอร์นะ สีขาวแดงนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยครับ คันต่อมานะ คันล่างก็จะเป็นรถดัม Iveco นะครับ อันนี้จะเป็นหัวลาก Iveco 4x4 นะ ลากด้วยหางพ่วงดัมนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถือว่าทำมาได้สวยนะ ส่วนคันล่างสุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Volvo FH4 ละ อันนี้ก็จะเป็นรถเฮียบติดเครนเหมือนกัน ข้างบนนี้นะครับก็จะเป็นตู้ 20 ฟุตนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตู้สำนักงานนะครับ ด้านหลังเนี่ยตัวหางเทรลเลอร์นะครับ ก็จะลากด้วยหางเทรลเลอร์ชันต่ำ3เพลานะ แล้วก็ด้านบนหางเทรลเลอร์จะมีรถโฟล์คลิฟต์ของจุงฮิลิกนะครับ ก็คือเป็นรถคันเล็กนะ พิกัดน้ำหนักน่าจะประมาณสัก 2.5 ตันนะครับ รถโฟล์คลิฟต์ในลักษณะนี้ ต่อมาครับเรามาดูหน้านี้กัน ในส่วนของหน้านี้คันที่น่าสนใจก็จะเป็นรถเครนนะครับ จะเป็นรถเครน Liebherr LTM 1300 นะ ก็จะเป็นลายบริษัทมาเลยนะครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 90 ยูโรนะ ก็ถือว่าโอเคครับ ราคาใช้ได้เลยนะ ต่อมาครับก็จะเป็นรถหัวลาก Mercedes-Benz Actros MP4 นะครับ เป็นรถหัวลาก 4 เพลานะ ลากด้วยหางพ่วงแบบยืดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Telescopic Trailer นะ หางอันนี้ก็จะล้อก็จะสามารถบิดเลี้ยวได้นะครับ เหมือนรถของจริงนะ ต่อมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพวกรถแท้งนะ รถแท้งก็จะเป็นหัวลาก Renault T นะครับ เป็น Volvo FH4 นะ แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นรถ Mercedes-Benz Actros นะครับ ลากด้วยหางตู้สารเคมีนะ อันนี้จะเป็นแท้งคอนเทนเนอร์ขนาด 26 ฟุต ต่อมาครับ เรามาดูหน้านี้กัน หน้านี้คันที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นคันนี้นะ Scania CH 20 HD นะครับ ลากด้วยหางพ่วงแท้งคอนเทนเนอร์ 26 ฟุตเหมือนกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรถบริษัทนะครับ จะแต่งมาหมดแล้วนะ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะ ตัวรถเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินตัดด้วยสีทองนะ โอเคเลยครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ 43 ยูโรนะครับ คันนี้ก็จะระบุราคามาหมดแล้วนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวกรถตู้สินค้านะครับ ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรถพ่วงกระบะนะครับ อันนี้จะเป็นกระบะธรรมดานะ จะเป็น Scania CS 20 HD ก็ถือว่าสวยงามนะครับ ตัวรถก็เป็นสีน้ำเงินทั้งคันนะ แล้วก็ใส่ล้อโครเมียมดุมน้ำเงินมาให้เราแล้ว ครับเรามาดูอีกหน้าหนึ่งกัน สำหรับหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว อะไหล่นะ แล้วก็พวก spare part นะครับ ก็จะมีรถตู้สินค้าอยู่คันหนึ่งเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเรโนที อาจจะเป็นตู้ น่าจะเป็นตู้สินค้าธรรมดานะครับ หัวลากก็จะเป็นแบบ 6x2 นะสำหรับคันนี้ ส่วนชิ้นนี้นะครับ จะเป็นชิ้นส่วนหางพ่วงชันต่ำนะ ก็จะเป็นคลิปที่ผมได้เคยรีวิวไปข้างในช่องนี้แล้วนะครับ ทาง herpa เนี่ยก็จะผลิต accessory ออกมานะครับสำหรับใครที่เล่นหางพ่วงไปแล้วตัวหางเนี่ยเกิดความชำรุดเสียหายเราก็จะสามารถซื้ออะไหล่พวกนี้เอามาซ่อมแซมได้นะ ต่อมาครับก็จะเป็นชัสซีนะ อันนี้จะเป็นชัสซีแมน TGS Euro 6 นะ อันนี้เป็น 6x2 ก็จะเป็นชัสซีรถ 8 ล้อนะครับ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นเพลากระดกนะ อย่างในคลิปที่ผมได้เคยรีวิวไปทั้งในช่องนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรถตู้ service นะ จะเป็นรถตู้ ของ Volkswagen กับ MAN GTE นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหน้าหนึ่งกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายของ HO Scale แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถรุ่น Limited Edition นะครับ ก็จะเป็น Scania CR 20 HD ก็จะเป็นรถตู้สินค้านะ อันนี้ก็จะเป็นรถหัวลาก 10 ล้อจากทาง herpa นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หาค่อนข้างยากนะ เพราะว่ารถ 10 ล้อ herpa เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ทำออกมาเท่าไหร่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นรถหัวลาก 6 ล้อนะครับ ก็จะสกรีนลายเหมือนรถของจริงนะ อันนี้ herpa ก็จะมีรถของจริงมาให้เราเทียบดูนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เรามาดูต่อไป หน้านี้ก็ไม่ใช่ HO Scale แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับ Catalog เล่มนี้นะ เล่มแรกของปี 2564 herpa ก็ออกรถรุ่นใหม่ๆมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปพิจารณากันดูแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณผู้ติดตาม สวัสดีครับ